Tack så mycket. หอยมาให้งานพี่น้องค่ะ ชื่อที่ทำงานแล้ว สวัสดีวันอาทิตย์นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องฝ่ายสุขสุขสบายดีบ่ค่ะ สร้างสบายดี <coughs> เมื่อวานนี่ถามหมู่เรื่องหยังวะเรื่องอัน ยาหยอดตาบอกถึงมันเสียวให้เบิ่งยาหยอดตาพี่น้องค่ะ โอ้ยหาหมองว่างก่อน หาที่วางก่อนนะคะ ละมองว่างสาวหน่อยพี่น้อง มุมตู้นี่ล่ะ อันยาหยอดตาเนาะ ถามหมอว่า ตามันแห้ง ใส่อัน ยี่ห้อใดมันดีจังซี่นะ นี่สร้างอ้อยซื้อ อันนี้ของสร้างอ้อยซื้อเอง แต่มันทำเป็นน้ำเห็นบ่ มาทิ้นใส่ไป มันก็หยอดทุกเทื่อล่ะพี่น้องคะตาก็แห้งแล้วบัดทิ้น ขี้ตาก็ไหลน้ำตาก็ไหล ซุมื้อ ซุมื้อตลอดเวลานะพี่น้องค่ะนี่มันเป็นจังซี่ ซื้อมาก่อนนี่ก็เลยเอามาให้ถามเขา ถามพี่อันรุ่น น้องรุ่นเพื่อนนี่ล่ะ น้อง ให้งามกัน เขาบอกให้ซื้อจังซี่อันนี้แบบคล้ายๆเจล เจลหยดลงไป ดีดีได้ใส่ขอใส่น้ำเขาหมู่บ้านลืมขอใส่น้ำเขาหมู่บ้าน เขาหยอดใส่ให้หมู่บ้านก็เลย ขนาดหยอดเทื่อเดียวยังมื้อเช้าอยู่ได้เบิดมื้อพี่น้องค่ะ ตาก็บ่แห้งขี้ตาก็บ่ออกจังซี่นะมันคล้ายๆแบบมีเหงื่อเข้าตาแหมพี่น้องค่ะ มันก็ขัดตาตลอดเวลาเราก็เช็ดเช็ดเช็ดจนแสบแสบหม้องนี่มุมตาเนาะ โอ้ยใครอยู่ถามคำว่าถามนี่เป็นจั่งใดบุล่ะเนาะ คือว่าล่ะเขากันเคยมีปัญหาทางสายตาจังซี่นะสร้างไว้ก็คือ กันพัตตัดนี่มาใหม่มันก็เลยเป็นจังซี่นะจังซี่นะ ปาดมาบอกยาวใส่หมอยพี่น้อง ไปพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะจ้า
Så kan du säga, ja men det har hänt någonting med det. Men säg inte att det där hände.
Ja.
Säg bara
Att det är.
Att det,
Men det funkar bra.
Säg bara att det regnade och jag vet inte, du får läsa. Hej Bianca!
สวัสดีจ้า
Aha, jättefint.
Oj, เอาถ่ายเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ยเอาหน่อยดิ
มาสิ
ไหนดูดิสวยปะไม่สวยไม่ลงไม่ออกดิ
มาสิ นี่ไงเพื่อนคนนี้ไงคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อยากเข้ากล้องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายพี่น้องค่ะ